มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับเรื่องนี้เนี่ย นักการเมืองกับชาวบ้านเขามองคนละมุมนะคุณ กิติมา
ค่ะ
เรื่องแก้รัฐธรรมนูญคือนักการเมืองบอกเรื่องนี้เรื่องสำคัญมากเลยนะ
ค่ะ
เรื่องเร่งด่วน แต่ว่าชาวบ้านบอกว่า แล้วยังไงอะแก้รัฐธรรมนูญแล้วมันจะทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นยังไง
ค่ะ
นะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับเอาแหละเขาก็เดินหน้ากันไปเนี่ยนะครับเพราะว่าทางพรรคประชาชนเนี่ย คุณพริษฐ์วัชรสินธุ์เนี่ย เขาก็ ยื่นไว้ยื่นร่างไปแล้วแล้วก็ประธานก็บรรจุกันไว้เรียบร้อยแล้วสิบสี่นะสิบสี่มกราคมเนี่ยนะครับก็จะมีการพิจารณาร่างของพรรคประชาชน
ใช่ ใช่ ถูกต้อง ค่ะ
แต่ร่างนี้เนี่ยนะครับที่ คุณพริษฐ์ ออกมาผลักดันอย่างเต็มที่เนี่ยนะครับแต่ว่าก็ดูเหมือนว่าไม่ง่ายนะไม่ง่ายเพราะว่าหนึ่งเนี่ยสวเนี่ยด่านสวเนี่ยน่าจะผ่านลำบากเพราะว่าต้องมีเสียงสวหนึ่งในสาม
ค่ะ ใช่
ในการเห็นชอบด้วยนะแต่คุณพริษฐ์เนี่ยนะครับก็บอกว่า เรื่องนี้เนี่ยนะครับ แนวทางของพรรคประชาชนที่ยื่นมาเนี่ยจริงๆไม่ใช่แค่พรรคประชาชนเท่านั้นนะ
ค่ะ
ที่พยายามทำนะก่อนหน้านี้เนี่ยชุดของคุณพิรพันธ์ที่เป็นกรรมาธิการ วิสามัญ ของสภาชุดที่แล้วเนี่ย นะที่เคยเสนอตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ไม่ได้บรรจุก็เสนอแค่ให้ใช้เกณฑ์เสียงกึ่งหนึ่งของรัฐสภาคือเขาเสนอให้ตัดอำนาจของสว
ค่ะ
ในการโหวตรัฐธรรมนูญโดยเขาอ้างว่าสวเนี่ยไม่ได้มาจากการเลือกตั้งคืออิงจากสวมารอบที่แล้วแต่สวรอบนี้ก็เลือกตั้งอ่ะ
ใช่ ค่ะ สมัยก่อน อืม
นะเพราะรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยบอกว่าเนื่องจากการแก้รัฐธรรมนูญเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะในหมวดสำคัญสำคัญเนี่ยมันจะต้องมีการ
ทำประชามติก่อน
ทำประชามติก่อนนะครับสามครั้ง
ค่ะ
นะแต่คุณไอติมไม่รู้ไปตีความอีท่าไหนบอกสองครั้งก็พอ นะเออเพราะว่าครั้งหนึ่งที่ไม่ต้องทำคือการแก้สองห้าหก
ไม่ได้โว้ย <laughs> ขอไป
เออ
<laughs> ทำไมอ่านคำวินิจฉัยที่สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้วไม่เข้าใจอ่ะ
นะ นี่ไง ซึ่งอันเนี้ย เมื่อวันคุณสมชายแสวงการเขาออกมาเตือนนะว่ามันต้องสามครั้งนะไม่งั้นเนี่ยถ้าขืนเดินหน้าไปแบบนี้นะ
ค่ะ อ่า
คุณจะโดนสอยเอามันมีคนไปร้องก็จะโดนสอยเอานะ
ประเด็นคือว่า จะกี่ครั้งไม่ทราบได้ แต่เอาว่าถ้าคุณจะแก้
อืม
สองห้าหก นำไปสู่การตั้งสสร ตั้งสสรในเด็กแถวบ้านก็รู้คือสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ
อืม
แปลว่าเขียนใหม่ค่ะ ยกร่างใหม่เขียนใหม่
อืม
ก็เท่ากับว่าคุณจะล้มเลิกฉบับปี หกสิบ ถามว่าทำได้ไหม ทำได้จ้ะ แต่ต้องไปถามพี่น้องประชาชนก่อน เพราะว่ารัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ย ผ่านประชามติไง ผ่านการทำประชามติมา คือจากนั้นจะบอกว่าก็คนอยากเลือกตั้ง เออไม่รู้ เหตุผลไม่รู้เลยว่าผ่าน ผ่านประชามติมา ดังนั้นเนี่ย ศาลบอกว่าก็ต้องไปถามประชาชนที่สถาปนาอำนาจนั้นก่อนว่าจะแก้ไม่แก้
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโอเคถ้าเห็นแก้ ก็มาตั้งสสร ร่างเสร็จปุ๊บไปถามประชาชนอีกรอบหนึ่งว่าที่ร่างมาใหม่เอาด้วยไหม
อืม
ไม่ใช่จะตะแบงบอกว่าถามมาแล้วครับทำสองครั้งครับแก้สองห้าหกเนี่ยไม่ต้องถามประชาชนก็ได้สวเขาเลยบอกว่าเขาจะไม่ร้องศาลรัฐธรรมนูญหรอกนะเขาจะปัดตกให้ดู
อืม
คอยดูก็แล้วกัน
คือไอ้แก้สองห้าหกของพรรคประชาชนเนี่ยเหมือนกับการตีเช็คเปล่า
อืม อื
นะเพราะถ้าสมมติว่าเขาได้สสรมาใช่ไหม
มค่ะ ค่ะ
สสรก็จะเขียนอะไรแบบไหนก็ได้อ่ะ
ใช่
อ่านะซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับมาดูทางพรรคร่วมรัฐบาลกันบ้างนะครับอย่างพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย
ค่ะ
นายธนกรวังบุญคงชนะ รองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็สสบัญชีรายชื่อนะครับได้ให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้นะครับกรณีที่พรรคประชาชนเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมมาตราสองห้าหกและเพิ่มเติมหมวด สิบห้าทับหนึ่ง โดยนายธนกรบอกว่าการเสนอแก้ไขมาตราสองห้าหก โดยในวงเล็บที่หกของพรรคประชาชนเรื่องการออกเสียงรับหลักการวาระแรกและเสียงเห็นชอบในวาระสามที่กำหนดให้ใช้เสียงเห็นชอบไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาที่มีอยู่ โดยเสนอให้ตัดเงื่อนไขที่ต้องใช้ เสียงเห็นร่วมด้วยของสวไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามออกไป และแทนที่ด้วยเสียงเห็นชอบจากสสไม่น้อยกว่าสองในสามแทน อันนี้ถือเป็นการริบอำนาจหรือตัดทอนอำนาจของสวลงอย่างชัดเจนซึ่งขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเรื่องอำนาจหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภาโดยสวหรือว่าสภาสูงเนี่ยมีเพื่อช่วยกลั่นกรองกฎหมายจากสภาผู้แทนให้เกิดความรอบคอบถูกต้องและเป็นประโยชน์ต่อประชาชน หากถูกตัดอำนาจลงไป จะเป็นการเสียสมดุลของอำนาจทั้งสองสภาได้
อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่นายธนกรบอกว่าตนเนี่ยไม่เห็นด้วยเพราะจะเป็นชนวนสร้างความขัดแย้งขึ้นระหว่างสองสภา ที่สำคัญรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบหก วงเล็บสิบห้าได้บัญญัติชัดเจน ให้การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญตามมาตราสองห้าหกต้องทำร่วมกันของรัฐสภาก็คือทั้งสภาผู้แทนและสวร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้สิ่งสำคัญที่สุดที่ขอคัดค้านในการเสนอร่างแก้ไขของพรรคประชาชน ก็คือการตัดเงื่อนไขของการนำไปออกเสียงประชามติก่อนทูลเกล้าในมาตราสองห้าหกวงเล็บแปด กรณีเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมหมวดที่หนึ่งบททั่วไปหมวดที่สองหมวดพระมหากษัตริย์รวมถึงเรื่องที่เกี่ยวกับคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามของผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆตามรัฐธรรมนูญ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับอำนาจหน้าที่หรืออำนาจศาลหรือองค์กรอิสระ เพราะฉะนั้นเนี่ยตนในฐานะสสพรรครวมไทยสร้างชาติย้ำจุดยืนชัดเจนมาตลอดว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องไม่แตะหมวดหนึ่งและหมวดสองที่เกี่ยวข้องกับ สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเพราะว่าเขียนไว้ชัดเจนแล้วดีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องแก้ไข
ค่ะ
และถ้าหากว่าหากพรรคประชาชนดันทุลังก็อาจสุ่มเสี่ยงที่มีผู้เสนอร่างและสมาชิกรัฐสภาที่ร่วมพิจารณา เนื่องจากไม่มีการจัดทำประชามติก่อนเสนอทูลเกล้าอาจถูกร้องเอาผิดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมาตราหนึ่งห้าเจ็ดได้
ค่ะ อืม
อ่า
แต่ว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ทางพรรคเพื่อไทยเขาจะมีประชุมพรรคกันคือประชุมคอรอมอเสร็จก็จะประชุมพรรคกัน
ครับ
แล้วก็เมื่อวานฟังประธานวิปอย่างคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณ
อืม
บอกว่าก็คงจะมีการเสนอร่างประกบ
ประกบไปอืม
กับพรรคประชาชน แต่เขาจะไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสอง
อืม
คือเกี่ยวกับสถาบันแล้วก็เรื่องของความมั่นคง ก็คิดว่าเสนอไปเนี่ยก็น่าจะบรรจุได้ประกบกับร่างของพรรคประชาชน
อืม
ที่เขาก็คงจะเสนอแก้ไขมาตรา สองร้อยห้าสิบหก เพื่อจะตั้งสสรขึ้นมานะคะ
ครับ
จะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่ทราบได้ อืม
แล้วในในในร่างของพรรคประชาชนเนี่ยเขาแก้คุณสมบัติของคนที่จะมาเป็นสสร
อืม ใช่
เละเทะหมดเลยนะ
คือเอะอะเลือกตั้ง เอะอะเลือกตั้งไงพี่
เออ คือคือถ้าเอาตามร่างพรรคประชาชนนะ
ค่ะ
คนที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเนี่ย
ก็มาได
มาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยธนาธรชัยธวัฒน์
้ พี่ พี่ช่อ
พิธา
อ่า
ช่ออะไรต่างๆเนี่ยรวมทั้งสสของพรรคก้าวไกลซึ่งกำลังจะถูกพิจารณาเรื่องนี้อยู่เนี่ยสี่สิบสี่คนเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็สามารถที่จะ
เป็นสสรได
เข้ามา อะไรแบบนี้ได้หม้ดเลย
อืมอืม
นะครับ แล้วให้คนอายุสิบแปดเป็นสสรได้อะ เด็กอายุสิบแปดไม่ใช่เด็กอ่ะคนอายุสิบแปดอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเขาหาว่าเราไปนั่นเขาอีก
เออ
อ่า
คำถามคือ ขอเงินพ่อแม่อยู่เลยส่วนใหญ่อะนะโอเคมีบางคนทำงาน
อ่าอ่า อ่า
คำถามก็คือว่าแล้วคนเหล่านี้เขามีประสบการณ์มีวุฒิภาวะเพียงพอหรือไม่ นะอันนี้ มองภาพใหญ่จะเห็นชัดเลยว่าแก้กฎเพื่อให้พวกตัวเองเข้ามานะสองไอ้แก้กฎเรื่องอายุเพื่อ ให้พวกที่เป็นฐานคะแนนตัวเองเนี่ยเข้ามาเป็นสสรให้เยอะที่สุด
ค่ะ
นะเพราะเขาคิดว่าเขากุมเสียง
ใช่ ก็เลือกตั้งเขาชนะอ่ะอ่า
สร้างกระแสอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นพอสสรเป็นอย่างที่เขาต้องการปุ๊บ
อ่า
ก็ จะไปแบบไหนก็ไปได้หมดเลย
ค่ะ
นะฮะอืม
อืม อ่ะ คุณผู้ชมเห็นไง คุณผู้ชมเราไม่ ไม่ยอมให้แก้อยู่แล้ว คืออันดับแรกก่อนเลย ถ้าคุณจะแก้ทั้งฉบับอ่ะ มันต้องทำประชามติก่อน อันเนี้ยเบื้องต้น แล้วก็สวเขาบอกแล้วว่า ไม่ต้องยื่นศาลรัฐธรรมนูญหรอกมันช้า อย่าลืมนะคะ กฎหมายใดๆก็แล้วแต่ที่เสนอเข้าไปเนี่ย อย่าลืมสว ต้องใช้เสียงสวคือ หนึ่งในสามก่อน หนึ่งในสามของสวคือ หกสิบเจ็ด เสียง
อืม
ถ้าดูเสียงแล้วเนี่ย สวสีน้ำเงิน อาจจะมาจากยังไงไม่ทราบแหละ แต่ว่าเขามีความเป็นปึกเป็นแผ่น หนึ่งร้อยห้า เสียงเนี่ยขึ้นอยู่แล้ว บวกบวกอยู่แล้ว ทีนี้สวที่ชัดเจนคือฝั่งกลุ่มคุณนันทนานันทวโรภาส
อืมพันใหม่
สายพันธุ์ใหม่พันธุ์ใหม่หรือสายพันธุ์ใหม่
อืม
พันธุ์ใหม่เออพิมก็เรียกสายพันธุ์ใหม่ทุกครั้งเลย
<laughs> พันใหม่พันใหม่ <laughs> สายพันธุ์นึกถึงพวกไวรัสอะไรเงี้ย
สว เออ เรียกสายพันธุ์ใหม่ไปเลย สวพันธุ์ใหม่เนี่ยเขาชัดเจนว่าเขาจะแก้เขาอยากจะแก้รัฐธรรมนูญ
<laughs> เออ
เขาอ้างวันนี้มันมาจากเผด็จการ
อืม
เธอ สวพวกเธอเนี่ยก็มาจากรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เหมือนกัน แต่เอาล่ะเขาจะแก้ เสียงเขาเนี่ยเต็มที่คือไม่ถึง สามสิบ เสียงอะค่ะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องยากถ้าสวจะเอาด้วยนะคะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวนะโอ้มากันถล่มทลายเลย ใช่ไหมต้องทำประชามติก่อนใช่คุณเพน
อืม
เราต้องทำประชามติก่อนนะคะคือถ้าตราบใดก็ตามเรายังใช้รัฐธรรมนูญปีหกสิบแล้วยังไม่ได้แก้ข้อนี้
อืม
ยังไงก็ต้องทำประชามติก่อน
คือแม้แต่ชุดของชุด
อืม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 
สมัยรัฐบาลเศรษฐาจำได้ไหมที่มีการตั้งคณะกรรมการศึกษา
ใช
เรื่องนี้ที่มีนายภูมิธรรมเป็นประธานเนี่ย่
่ ใช
ก็มีข้อสรุปว่า ทำสามครั้ง
ใช
ครั้งแรกคือก่อนเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งที่สองทำภายหลังแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองห้าหก
่ อ่า
นะครั้งที่สามหลังการยกร่างรัฐธรรมนูญหมายถึงว่ายกร่างเสร็จแล้วเนี่ยเอามาให้ชาวบ้านดูก่อนว่าโอเคไหมก่อนจะนำขึ้นทูลเกล้า
ต้องถามอีกรอบหนึ่ง เท่ากับรอบแรกคือถามก่อนอันนี้ก่อนจะแก้ทางฉบับไหมแล้วก็สสรต้องถามก่อนว่าเอาสสรไหมเหรอคะใช่ไหม
ถูกอ่าอ่า อ่า
และสามก็คือว่าสสรชุดนี้พอร่างเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเอา
อืม
กฎเอารัฐธรรมนูญที่สสรเนี่ยร่างไหม
เพราะว่าไอ้ไอ้การทำประชามติครั้งแรกเนี่ยทำตามที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ มีคำวินิจฉัย
วินิจฉัยมาที่บอกว่าต้องไปถามไปถามคุณประชาชนผู้ทรงอำนาจในการสถาปนาเนี่ย
สี่ทับหกสี่ พี่คิวเอาแผ่นที่พี่เป๊ปซี่ใช้ขึ้นมาหน่อยครับ คำวินิจฉัยที่สี่ทับหกสี่เนี่ยมีเมลไอติมไหม <laughs> อยากส่งไปให้ไอติมมากเลยอะไอติม
ไอติมก็มีแหละหมายถึงเขาก็รู้แต่ว่าเขาก็บิดไปอ่ะ
ไอติมอันนี้พี่เป๊ปซี่สรุปไว้ให้แล้วต้องพูดถึงทุกครั้งเลยอะ
อ่า
ไอติมว่างไหมไอติมมารับเมลอันนี้หน่อย <laughs> ส่งไปให้ไอติมหน่อยนี่
อ่า
คำวินิจฉัยที่สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ไอติมโปรดฟังอีกหลายๆครั้งอ่านและทำความเข้าใจด้วยคือหากรัฐสภาต้องการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยต้องจัดให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญออกเสียงประชามติซะก่อนแปลไทยเป็นไทยคือต้องไปทำประชามติก่อน
อ่า
ว่าสมควรมีฉบับใหม่ไหมถ้าผลออกมาแล้วเห็นด้วยโอเคคุณก็ไปทำร่างฉบับใหม่ทำเสร็จก็มาถามอีกครั้งหนึ่งว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้น ประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญออกเสียงประชามติศาลใช้คำดีมากเลยนะคะพี่กองคุณผู้ชมประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญอันนี้แปลไทยเป็นไทยคือคนที่เขาไปลงประชามติสิบเท่าไหร่ล้านเสียง
อืม สิบหกล้าน
สิบหกล้านเสียงก่อนหน้านี้ค่ะคุณต้องไปถามประชาชนที่เขา
อืม นี่แหละคือผู้ทรงอำนาจที่สถาปนารัฐธรรมนูญปีนี้หกสิบขึ้นมา
เออ ฉบับนี้ถูกถูก
ไม่เออาก็ผลไม้พิษคอสชเออาก็รัฐธรรมนูญคอสชนะ
เหนื่อยมาก
เอ อนะครับ
ใครใครไม่อยากให้แก้รัฐธรรมนูญพิมพ์หนึ่งมารัวๆหน่อยค่ะ
แล้วแล้วไอ้การเสนอแก้สองห้าหกอันนี้แหละคือการทำรัฐธรรมนูญใหม่
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวจะแคปไปให้ไอติมดู
นะ
เออ
คือคือคุณจะแบบขอกุญแจหน่อยแค่เข้าบ้านเฉย
ไม่ได้ต้องขออนุญาตเจ้าของบ้านเขาก่อนนี่ไงช่วยกันพิมพ์หนึ่งมารัวๆหน่อยเดี๋ยวจะแคปส่งไปให้ไอติมก่อนทำไมอ่านแล้วมันไม่เข้าใจหรือเข้าใจช้าหรือเข้าใจยากหรือไม่อยากทำความเข้าใจหรือยังไง
ๆเออ
เนี่ยแล้วประชาชนเหล่านี้ที่เขาพิมพ์หนึ่ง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 เนี่ยคนที่เขาไม่อยากแก้คุณจะไม่ถามเขาก่อนเหรอเพราะคนเหล่านี้ดิฉันเชื่อว่าเป็นคนที่ไปลงมติ
อืม
รับร่างรัฐธรรมนูญปีหกสิบมาแน่นอน
อืม
ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่รับนะ
แล้วแล้ว แล้วแล้วไม่ได้มาจากประชาชนตรงไหนอ่ะเออ
ถูก เราก็ไปกับมือลงเองกับมือว่ารับ แล้วรับสวไหมที่เขาจะสถาปนาอำนาจให้นายกคือไปเรียกนายกได้ฉันก็รับฉันก็รับสองข้อเลยอะทำไมอะไม่มาถามเราซะหน่อยเหรอเออ
อ่า อ่า ในคำถามพ่วงอ่ะอ่า คือพวกนี้เขาจะอ้างว่า
อืม
มีการทำประชามติจริง แต่ตอนนั้นเนี่ยนะเป็นการทำประชามติที่ไม่อิสระห้ามมีการรณรงค์อย่างโน้นอย่างเวลาคำว่าห้ามมีการรณรงค์เนี่ยนะ
อืม
คือเขาไม่ได้จับ ทุกคนมัดมือไว้ฝ่าย ให้ฝ่ายค้าน มัดมือฝ่ายค้านไว้อย่างเดียวห้ามพูดห้ามอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะฝ่ายสนับสนุนเนี่ย เขาก็ห้ามไปรณรงค์ไปจัดเวทงเวทีอะไรเออให้ความรู้ได้แต่ไปจัดรณรงค์ว่าเออเราเราต้องโหวตโหวตเห็นด้วยโหวตเห็นด้วยอย่างเงี้ย
ถูก ไม่ได้
เออนะ
และรวมถึงที่จับมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเขารณรงค์ไม่เห็นด้วยนะคะเพราะคุณบิดเบือนข้อมูลไปถามคุณทัศนีบุรณุปกรณ์ก็ได้ที่เขาไปจับได้เนี่ย
อืม
มันมีเอกสารอยู่ด้วยไงคะแล้วในข้อความเอกสารนั้นน่ะมันเป็นเท็จไง
อืม
และไม่ใช่ที่เชียงใหม่อย่างเดียวมันกระจายไปที่อื่นด้วยอ่ะแต่สารตั้งต้นเนี่ยตอนนั้นที่เขาจับได้เนี่ยก็คือที่ที่คุณทัศนีบูรณุปกรณ์อ่ะ
อืม
อืมเอาล่ะแม้สุดท้ายคดีจะเป็นอย่างนี้ก็ตามแต่ว่ามันมีเนื้อหาการบิดเบือนอ่ะคุณผู้ชมเลือกมาเลยแก้ไม่แก้ฉันจะถามทุกวันเลยไอติมพูดทุกวันเราก็จะถามทุกวัน